Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Work Life Balance ในโลกสามใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน จากคำนำของสำนักพิมพ์มติชน เมื่อชีวิตเดินทางไปถึงช่วงเวลาแห่งการทำงาน หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจ คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ จะเลือกงานหรือชีวิต เป็นประโยคที่ชวนให้ทบทวนว่าธุรกิจหรืองานที่ทำอยู่สร้างสมดุลชีวิต สร้างความสุขให้เรามากน้อยแค่ไหน เพราะการทำงานกินเวลาหนึ่งในสามของชีวิตคนเราในแต่ละวัน ถ้าทำงานที่ไม่มีความสุขเสียแล้ว เราจะเสียเวลาในชีวิตไปมากอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นเราจะมีความสุขจากการทำงานได้อย่างไร นั่นคือคำถามที่ต้องหาคำตอบให้ได้ Happy Workplace Read and Share ใน อี พี นี้นะคะ จะชวนไปหาคำตอบจากเรื่องราวตัวอย่างผู้ก่อตั้งธุรกิจในญี่ปุ่นที่มีความโดดเด่นค่ะ และก็ถูกกลั่นกรองออกมาเป็นหนังสือที่ชื่อว่า ธุรกิจสร้างสุขหรือว่า The Business for Happiness Japanese Style นะคะ โดยนักเขียนนักจิตวิทยาคุณพิชชารัศม์Marumura ที่ได้นำเอาแก่นแท้ของการเติบโตทางธุรกิจ แม้ว่าจะมีความหลากหลายค่อนข้างมากนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันของธุรกิจเหล่านั้นก็คือ การดำเนินกิจการโดยมีองค์ประกอบของความสุขเป็นพื้นฐานสำคัญค่ะ จากคำนำของนักเขียนตอนหนึ่งในหนังสือนะคะ ได้บอกเอาไว้ว่า ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจในสังคมปัจจุบันเนี่ยกลับทำให้คนเราห่างไกลจากความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนทำงานหลายๆคนเนี่ยมักจะเกิดความเครียด ความกดดันในชีวิตมากขึ้น จนกระทั่งเนี่ยกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็ไม่มีความสุขกับชีวิตไปเลยนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าจากการทำงาน ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นโรคยอดฮิตทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ สมมติฐานสำคัญที่นักเขียนพบนะคะ ก็คือไม่ว่าสิ่งที่คนเราเนี่ยต้องการทำคืออะไร แตกต่างกันยังไงแค่ไหนก็ตาม แต่พื้นฐานอย่างหนึ่งที่ทุกๆคนนะคะในโลกนี้ต้องการนั่นก็คือความสุขค่ะ และเมื่อความสุขมาบวกกับความสำเร็จเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่สุดยอดเลยใช่ไหมคะ ในทางกลับกันนะคะ นักเขียนหนังสือเล่มนี้ก็เชื่อว่าความสำเร็จที่ปราศจากความสุขมันจะเท่ากับความล้มเหลวในที่สุดค่ะ การค้นหาคำตอบของนักเขียนจึงเริ่มจากคำถามสำคัญสองข้อค่ะ นั่นก็คือ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนเรามีความสุข และเขาก็ศึกษาต่อไปนะคะว่าสภาพแวดล้อมแบบไหนที่จะช่วยทำให้คนเรานั้นสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีเรื่องน่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับนักเขียนก็คือการพบว่าความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกมองสิ่งนั้นอย่างไร บางทีนะคะคุณผู้ฟังคนสองคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกันทุกอย่าง อาจตีความมองสถานการณ์ต่างกันได้แบบสิ้นเชิงเลยก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราเนี่ยจึงได้เห็นคนทำงานที่ไม่มีความสุขจากงานจากสถานที่ทำงานที่ตนเองอยู่ พวกเขาเนี่ยมักจะเลือกที่จะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ แต่ก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี บางทีเนี่ยนะคะเราอาจจะต้องมาเปลี่ยนความคิดของเราค่ะ ด้วยการที่เลือกที่จะจดจ่อกับความสุขที่มันรายล้อมรอบตัวเรา มากกว่าไปจดจ่อกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะคะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือธุรกิจการสร้างสุขเนี่ยเป็นหนังสือว่าด้วยการค้นหาคำตอบของนักเขียน ซึ่งเขาก็จะไปสำรวจแล้วก็เรียนรู้เคล็ดลับของการดำเนินธุรกิจขององค์กรในประเทศญี่ปุ่น รวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยสิบหก องค์กรค่ะ ซึ่งนักเขียนเนี่ยบอกเอาไว้นะคะว่าเป็นองค์กรที่ดีที่แสดงให้เห็นถึงการดำเนินชีวิตด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว เป็นการสร้างการมองโลกในแง่ดี เป็นการสร้างความเข้มแข็ง ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็พัฒนาตนเองให้ดีได้ในที่สุดค่ะ องค์กรญี่ปุ่นทั้งหมดนี้นะคะ มีตั้งแต่ร้านข้าวกล่องเล็กๆนะคะ จนไปถึงบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ ที่ทั้งหมดเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์มหัศจรรย์ในการทำธุรกิจที่เหมือนกันก็คือได้ทั้งความสำเร็จของธุรกิจ แล้วก็คนทำงานที่มีความสุข เขาทำกันได้ยังไง เขาทำกันด้วยหลักสี่ปัจจัยแห่งความสุขค่ะ ซึ่งได้มาจากการทำวิจัยโดยศาสตราจารย์ทาคาชิมาเอโนะนะคะ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัย เค โอ ประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ผู้นี้นะคะ เป็นผู้ที่บุกเบิกในการศึกษาเกี่ยวกับความสุขของมนุษย์ แล้วก็ยังมีส่วนในการให้คำแนะนำกับรัฐบาลญี่ปุ่น เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็การ เอ่อ โปรโมทนวัตกรรมผ่านปัจจัยด้านความสุข ได้สรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากการวิจัยโดยสำรวจจากคนญี่ปุ่นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ โดยการสำรวจนั้นจะเน้นเรื่องปัจจัยหลักที่ใครก็ตามที่มีก็จะทำให้เขาเหล่านั้นมีความสุขได้ สรุปออกมาเป็น สี่ ปัจจัยแห่งความสุขค่ะ นั่นก็คือการตระหนักรู้และการพัฒนา ปัจจัยที่สอง ความสัมพันธ์ที่ดีและการรู้สึกขอบคุณ ปัจจัยที่สามนะคะ การมองโลกในแง่ดี และปัจจัยที่สี่ค่ะ ความเป็นตัวของตัวเอง นักเขียนได้นำการร้อยเรียงสี่ปัจจัยแห่งความสุขนี้นะคะ เข้ากับองค์กรตัวอย่าง ทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องราวได้มากขึ้นค่ะ ผ่านการส่ององค์กรที่มีอยู่จริงแล้วก็ทำได้จริง เราลองมาดูปัจจัยแรกกันนะคะ การตระหนักรู้และการพัฒนาค่ะ นัยยะของปัจจัยแห่งความสุขอันนี้เนี่ยนะคะ มักจะเกิดกับคนที่รู้ความสามารถของตัวเอง รู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ และก็คิดหาวิธีในการดึงศักยภาพอันนั้นเนี่ยออกมาใช้ให้ได้อย่างเต็มที่ และมักจะเป็นคนที่เปิดกว้างทางความคิด แล้วก็กล้าที่จะเผชิญ หรือว่าทำสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายค่ะ โดยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมักจะมีความหมายกับชีวิตตัวเองแล้วก็ผู้อื่น นักเขียนนะคะได้หยิบยกเรื่องราวขององค์กรญี่ปุ่น สองสาม เรื่องนะคะ มาเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากิโนริ คิมุระ ชาวสวนปลูกแอปเปิลที่ใช้เวลาปลูกด้วยวิธีธรรมชาติมากว่า สิบ ปีนะคะ จนได้ผลผลิตมหัศจรรย์ ผู้ที่รู้จักตัวเองผ่านปรัชญา หากเรายืนหยัดในการค้นหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้มากๆเนี่ย วันหนึ่งเราจะพบกับคำตอบที่เราต้องการค่ะ และเป็นคำตอบนั้นนะคะ ที่ได้ช่วยเกษตรกรอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งผู้บริโภคก็ปลอดภัยจากสารพิษมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวอย่างเป็นเรื่องของประธานบริษัท Yellow Hat นะคะ เป็นผู้นำของการขัดห้องน้ำค่ะ เขาได้นำเรื่องของการขัดห้องน้ำนั้นมาขัดเกลาจิตใจ ฉายาที่รู้จักกันเป็นอย่างดีของประธานผู้นี้นะคะ ก็คือประธานผู้รักความสะอาด ที่เดินสายทั่วโลกค่ะ เพื่อที่จะบรรยายเรื่องการทำความสะอาด แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่ามันมีหลักคิดซ่อนอยู่มากมายเลยค่ะ เรื่องนี้แนะนำให้หาอ่านรายละเอียด แล้วคุณฟังจะทึ่งกับหลักคิดของเขานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของบริษัทสาเกวากาเซ จากความฝันที่พาสาเกไปไกลระดับโลกนะคะ ที่เน้นสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานเนี่ยทำให้ทีมงานมีความสุข จนสามารถแสดงศักยภาพสูงสุดออกมาได้ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของปัจจัยแห่งความสุขข้อที่หนึ่งคือการตระหนักรู้และการพัฒนานั้นนะคะ ทางนักเขียนได้ยกตัวอย่างหมู่บ้านส้มยูสุที่โด่งดังนะคะ โดยที่อาศัยความมุ่งมั่นแล้วก็ความไม่ย่อท้อ ซึ่งต้องใช้เวลาฝ่าฟันถึง สิบ ปีกว่าจะโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ มาที่ปัจจัยแห่งความสุขข้อที่สองกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีและความรู้สึกขอบคุณค่ะ ปัจจัยแห่งความสุขอันนี้นะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่สรุปเหมือนกันนะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อน และก็สังคมรอบตัวค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนะคะ มีทั้งได้รับความรัก ได้รับความใส่ใจห่วงใย ได้รับการชื่นชมอยู่เสมอๆ ความสุขก็จะเกิดจากสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คนคนนั้นน่ะมักจะมีชีวิตชีวา แล้วก็ขอบคุณกับทุกสิ่งรอบๆตัวนะคะ และก็จะมีแนวโน้มค่ะ ที่คนคนนั้นเนี่ยจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อคนรอบข้าง และก็ต้องการเห็นคนอื่นมีความสุขเช่นเดียวกัน เช่น Ina Food Industry โรงงานผลิตผงวุ้นจากสาหร่ายค่ะ ที่มีจุดมุ่งหมายให้พนักงานเนี่ยมีความสุขมากกว่าการแสวงหาผลกำไรนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีบริษัทอย่างคาโตะซังเงียว ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ ที่มีพนักงานกว่าครึ่งนะคะ อายุมากกว่า หกสิบ ปีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องนี้สะท้อนความสุขกลับด้านในโลกของทุนนิยมนะคะ ที่เน้นการผสานสองขั้วให้หลอมรวมกัน ก็คือจิตใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น และก็จิตใจที่อยากทำตัวเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เรื่องนี้น่ารักมากค่ะ แนะนำให้หาอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของบริษัทผลิตเชือกถักธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดา อย่างไซเอ็นคุมิฮิโมะนะคะ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะที่สร้างความสุขจากความสัมพันธ์ที่ดี ที่คนในองค์กรเนี่ยถูกถักร้อยด้วยกันอย่างแน่นแฟ้นตลอด เจ็ดสิบ ปีขององค์กรค่ะ เราเดินทางมาถึงปัจจัยแห่งความสุขข้อที่สามกันนะคะ นั่นก็คือการมองโลกในแง่ดีค่ะ ปัจจัยที่ทำให้มีความสุขนี้นะคะ จากงานวิจัยของศาสตราจารย์มาเอโนะนะคะ พบว่าคนที่มีความสุขเนี่ยมักเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง มองโลกในแง่ดี แล้วก็มั่นใจว่าตัวเองนั้นจะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆด้วยดีได้ค่ะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ หากต้องพบอุปสรรคหรือปัญหาใดๆนี่นะคะ ก็จะไม่จมจมอยู่กับความทุกข์เป็นเวลานาน หรือวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ แต่จะฟื้นฟูสภาพได้เร็วนะคะ คนเหล่านี้เนี่ยมักจะคิดถึงว่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และคิดว่าเขาจะผ่านปัญหาครั้งนี้ไปได้อีกเช่นกัน ตัวอย่างองค์กรที่ถูกหยิบยกมานะคะ ในกรณีของปัจจัยแห่งความสุขข้อที่สาม การมองโลกในแง่ดีนั้น อย่างเช่นบริษัทยางิสวะโซเต็น ซึ่งเป็นโรงงานซีอิ๊วนะคะ สองร้อย ปีแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งหลังจากสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องราวของโคจิไอซ์นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตไอศครีมเชอร์เบตอันดับหนึ่งที่ผลิตจากวัตถุดิบโคจิที่นำออกสู่ตลาดโลกค่ะ ไฮซูอิเล็กทริก จากโรงงานผลิตสาเกที่เปิดเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าค่ะ เรื่องราวนี้นะคะมีที่มาจากการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ความกลัวนั้นได้กลายเป็นแรงผลักดันทวงสิทธิการปกครองตัวเองโดยผ่านการผลิตไฟฟ้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไซโบสุ บริษัทซอฟต์แวร์ผู้มาก่อนการ เป็นบริษัทที่น่าจะเป็นแห่งแรกๆในญี่ปุ่นนะคะ ที่ใช้หลัก Work-Life Balance ก่อนองค์กรอื่นๆค่ะ และปัจจัยแห่งความสุขข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือความเป็นตัวของตัวเอง มีผลวิจัยหลายชิ้นค่ะที่ชี้ให้เห็นว่าคนที่ไม่ค่อยใส่ใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับตัวเอง หรือไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครไม่ด้อยค่าตัวเอง มักจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่านะคะ เพราะคนเหล่านี้เนี่ยจะพัฒนาตัวตนในแบบของเขาเอง ที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด โดยไม่พยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นๆค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ ก็จะพบความสุขกับการเป็นตัวเองและทำสิ่งที่เลือกเอง ตัวอย่างองค์กรที่สะท้อนปัจจัยแห่งความสุขข้อนี้นะคะ เช่นบริษัท ไอ เอส เอฟ เน็ต ค่ะ บริษัท ไอ ที ที่มุ่งมั่นจ้างคนด้อยโอกาสนะคะ ปรัชญาสำคัญขององค์กรนี้ก็คือให้พนักงานมีความสุขกับการทำงาน และรู้สึกได้รับการยอมรับในการใช้ความสามารถของตัวเอง มีความเป็นตัวเองในการทำงานให้กับองค์กรค่ะ และนักเขียนนะคะได้แนะนำให้รู้จักทากาโกยะค่ะ ร้านข้าวกล่องที่ดำเนินกิจการโดยเด็กเกเรที่เรียนไม่จบมัธยม และสุดท้ายนะคะ คือธุรกิจสัปเหร่อหรือ Departures นะคะ หรือผู้ช่วยการเดินทางครั้งสุดท้ายค่ะ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่นักเขียนนำเรื่องราวมานำเสนอนะคะ เป็นธุรกิจที่เน้นการให้เกียรติ ให้ความเคารพ ให้ความประณีต และก็เอาใจใส่ คุณผู้ฟังคะ ถ้ามองในส่วนของคนอ่านนี่นะคะ คิดว่าน่าจะได้อะไรจากการอ่านหนังสือธุรกิจสร้างสุขอย่างมากค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกันของทุกองค์กรตัวอย่างก็คือ การดำเนินกิจการโดยมีองค์ประกอบของความสุขเป็นพื้นฐานนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นตัวอย่างจริงๆที่เราทุกคนนำมาปรับใช้กับชีวิตเราเองได้ค่ะ รวมทั้งธุรกิจด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานอาชีพอะไร หรือว่าประกอบธุรกิจแบบไหนก็ตามค่ะ เราอาจค้นพบเส้นทางสู่ความสุขนะคะ อาจจะได้รู้ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขในชีวิต แล้วก็สร้างแรงผลักดันให้ออกเดินทางตามหาเส้นทางนั้นนะคะ เราอาจได้รู้ถึงวิธีสร้างองค์กรที่มีประสิทธิภาพ ที่ทำให้พนักงานทั้งมีความสุข แล้วก็บริษัทนั้นหรือองค์กรนั้นประสบความสำเร็จ และหนังสือเล่มนี้ค่ะ อาจทำให้เราได้ไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ เช่นการพัฒนาจุดเด่นของสินค้าธรรมดาธรรมดาในท้องถิ่นเนี่ยให้ขายดีไปทั่วประเทศ หรือว่าไอเดียในการจ้างงานผู้สูงอายุหรือผู้ด้อยโอกาสนะคะ เพื่อมาช่วยพัฒนาองค์กร เราอาจจะได้เรียนรู้หลักการทำการตลาดให้โดนใจผู้บริโภค รวมทั้งการเปลี่ยนปัญหาที่สังคมกำลังเผชิญอยู่เนี่ยนะคะ ให้กลายเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมได้ด้วยค่ะ ถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ขอแนะนำไว้เลยค่ะว่าให้อ่านทุกหน้า แม้แต่คำนำนะคะ ปกหน้าปกหลังอย่าพลาดเลยสักบรรทัดค่ะ มีความหมายในทุกๆตัวอักษรนะคะ ภาษาที่เรียบง่ายอบอุ่นแล้วก็อ่านสบายเนี่ย นักเขียนสามารถสื่อแง่มุมจากทุกตัวอย่างทุกเรื่องเล่าได้อย่างน่าประทับใจทีเดียวค่ะ แม้แต่นิยามง่ายๆที่อยู่บนปกหนังสือนะคะ ที่บอกว่าความสุขจากการทำงานทุกวัน คือความสำเร็จที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือธุรกิจสร้างสุข The Business for Happiness Japanese Style นะคะ และก็เว็บไซต์ Marumura ขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการ ศูนย์สื่อสารและประสานงานภาคีเครือข่าย สุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ